ซ่าอร่อยอร่อย
จบ
โอ้ยนี่ ลูกจะให้เนี่ยนุ่มเต้นเอง
ยามโดนหลอกแค่ครั้งนี้แหละเอ๊ะ
นี่คือบรรยากาศของเกษตรกรกำลังลงแขกเกี่ยวข้าว ที่บ้านหนองกันจันตำบลหนูโลกอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์เนื่องด้วยจากแปลงนาตรงนี้เป็นแปลงที่ทำการลอกหน้าดินทำให้รถเกี่ยวไม่สามารถทำการลงเกี่ยวได้ จึงมีเหตุผลทำให้ต้องลงแขกเกี่ยวข้าวประมาณ 10 คน เพื่อที่จะ ช่วยกันเกี่ยวนะครับ จะได้ ข้าวที่สมบูรณ์นั่นเองครับผม ดังนั้นการลงแขกเกี่ยวข้าวนะครับ เป็นการสืบสานประเพณีดั้งเดิมแต่ก่อนนะครับ สมัยแต่ก่อนเราจะไม่มีเครื่องจักรไม่มีรถเกี่ยวเหมือนทุกวันนี้นะครับ จะเป็นการเกี่ยวข้าวโดยใช้เคียวโดยใช้มือโดยใช้คนนะครับ อย่างที่เห็นในภาพเลยนะครับ แต่ในทุกวันนี้ ภาพการเกี่ยวข้าวก็จะหายไปเรื่อยๆนะครับ เนื่องจาก ตามยุคสมัยการทำการเกษตรในยุค 4G 5G นะครับ ฉะนั้นการลงแขกเกี่ยวข้าววันนี้ก็เป็นอีกนะครับผลงานหนึ่งอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นการสืบสานประเพณีแต่ก่อนเรานะครับจะทำให้ทุกคนได้เพลิดเพลินนะครับกับกิจกรรมต่างๆ ได้พูดคุยกัน ได้นั่งกินหมากได้จับปลาได้แรงต่างนะครับสนุกสนานมากมายเลยนะครับ ไปชมบรรยากาศกันเลยนะครับ
โอ้ยรุดไงตรัง
ตันใจให้ ก็สีไฟ แม่เอ้ยบอกตาแม่จะจรดไปไง ก็สีไฟสีไฟไงรุด
ไปไง
ยายเอ้ยไปไหนไปลอยอยู่ นี่อันนี้กับพระกลางไง
เออ
ตรองรู้
เออ เร็วเร็ว นี่บังอ้อยมันจะทายเอาใหญ่โรคคันแต่ชาลบแต่เอง
ទៅអស់ទៅយាយ
โอ้ยนี่ ลูกจะให้เนี่ยลูกเต้นเอง โอ้โหเปะเอง
ก็แม่น่ะใจรับค่ะ
โอ้จำไก่โคลตุนะ วายวายวาย
ចាំភើពីណាទី
ไล่ลงเปรเอง
ธรรมดาយកទីមកពីត្រូវជាង
កូនកូនកូនពីរមានកូនសា
เหรอ
អេយរត់ខ្ញុំទៅអូទៅនៅណាចុះ
อันนี้คนซาใบเอาเบะใบตองตองมุกเจลอย
เนี่ยจับไตรบันเนี่ยมุ้ย
นะคะ
เย็นซ่า
เอาเนี่ยให้โนราตี
เย็นซ่า เลยเหมือน อร่อยอร่อย
โฆษณาเยอะ
เย็นซ่าอร่อยอร่อย
ครบหอมวิ่งโยที่ของเด้อนะ